พัดค่ะ ปีนี้อายุ 30 ปีค่ะ
ค่ะเพบค่ะ เป็นอายุ 30 ปีค่ะเพราะเราเป็นเจ้าของเส้นหมี่ไก่ฉีก Emily's ค่ะ
คบกันมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
6 ปีกับอีก
นิดหน่อย
1 เดือนกับอีก 2 วันค่ะ
ตามนั้นค่ะ เราเจอกันที่
สถานที่เที่ยวกลางคืน
แห่งหนึ่งค่ะ
แห่งหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้ว
แล้วใครเป็นคนไปจีบก่อนคะ
พัดว่า
คือ พัดทักเพชรมาใน DM ก่อนค่ะ แค่นั้นมันเป็นตัวบ่งบอก
แต่เพชรส่งสัญญาณบางอย่างมาค่ะ วันนั้นพัดก็เลย
มันจับต้องไม่ได้
ทำงานกับคนรักเนี่ยมีปัญหาบ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
มีค่ะ เราเพิ่งมาค้นพบตัวเองนะว่าเราเป็นคนที่หัวคนละฝั่ง เราคิดคนละด้าน ไอ้การคิดคนละด้านเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเป็นหยินหยางเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าเราจะช่วยอุดรอยรั่วของอีกฝ่ายได้
ช่วย balance กันและกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรคือ Secret Recipe ที่ทำให้ชีวิตคู่ราบรื่น
ไม่มีอีโก้ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะคู่ที่ต้องทำงานด้วยกัน
อืม ของเพปคือคล้ายๆพัดค่ะแค่แต่ว่าถ้าในอีกมุมหนึ่งคือแค่เหมือนกับว่าเราใช้เหตุผลในการคุยกันนะคะ
อยากให้ทั้งคู่ขอบคุณกันและกันหน่อยค่ะ
คือหนูขอบคุณที่พัดพยายามเปลี่ยนตัวเองพยายามใจเย็นขึ้นจริงๆแล้วก็พยายามที่จะเหมือนทำให้มันดีขึ้นในอะไรสักอย่างที่หนูบอกพัดว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยหนูไม่ชอบ
สำหรับพัดก็ขอบคุณเพชรที่สู้มาด้วยกันแล้วก็อดทนมาด้วยกันค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเออเราไม่ทิ้งกันและกันแล้วเราก็ยังแบบจับมืออยู่กันตลอดคุณ
คลอเลยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ <laughs>